สวัสดีค่ะ เล่ม 4 แล้ว เล่ม 1-3 มีกันหรือยังคะ คู่มือจิ๋วนะคะ ของอาจารย์ประกรณ์นะ วันนี้ entraining นะ อย่างที่บอกว่า entraining เราสอนแนว Training and Group Coaching นะคะ ความรู้เรามีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสไลด์นะคะ เป็นเอกสารที่เราส่ง mailing list นะคะ หรือชุดนี้ก็คือเป็นคู่มือจิ๋วที่ใช้แจกนะคะ แล้วก็พกได้ง่ายเล่มเล็กๆนะคะ เล่มนี้เขาว่าด้วยในเรื่องของการเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แน่จริงไหมนะก็อยู่ที่ว่าคุณแน่หรือเปล่ามาดูกันว่าเล่มนี้เขาจะบอกอะไรนะคะ เขาจะบอกถึงเรื่องของวิธีการเปลี่ยนวิธีคิด นะคะ เปลี่ยนแนวความคิดทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ทุกคนต้องอยากมีชีวิตดีขึ้น วันนี้กับเมื่อวานมีอะไรดีขึ้นบ้าง และพรุ่งนี้จะมีอะไรดีขึ้นนะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างในเรื่องของกล้าลงมือทำเอาชนะจินตนาการเพื่อประสบความสำเร็จนะคะ ถ้ายกความกลัวเนี่ยหรือความกล้าเนี่ยให้ชัดเจนที่สุดจะเป็นเรื่องของนักขายนะคะ เช่นนักขายจะเข้าพบลูกค้าก็จินตนาการว่ากลัวลูกค้าจะไม่คุยด้วย กลัวลูกค้าจะไม่ซื้อของนะคะ หรือโทรศัพท์ไปหาลูกค้าก็กลัวลูกค้าจะวางสาย ความกลัวทั้งหมดมาจากใครคะ ตัวเราถูกไหมคะ เราคิดเองจินตนาการเองว่าลูกค้าจะเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าเรามีความสามารถในการจินตนาการความกลัวได้ นั่นหมายความว่าเราก็น่าจะสามารถจินตนาการความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะคะ มาดูกันว่าวิธีการที่จะประยุกต์กับเหตุการณ์ต่างๆ อาจจะต้องเป็นเรื่องของการปรับนิยามนะคะ เช่น การถูกปฏิเสธก็มองเป็นเรื่องของการอะไรคะ สะสมประสบการณ์นะคะ การกลัวผิดก็มองว่าผิดเป็นครูนะคะ คำต่างๆเหล่านี้เราสามารถปรับนิยามทางความคิดได้นะคะ สิ่งที่เราจะนำไปปฏิบัติในครั้งต่อไปคืออะไร นะ อย่างที่เราบอกว่า ถ้านึกถึงภาพภาพหนึ่งก็คือวงจรนะคะ อดีต ปัจจุบัน อนาคต หลักการนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะว่า ถ้าถามใครเวลาเอารูปนี้ขึ้นว่า อดีต ปัจจุบัน อนาคต อะไรสำคัญที่สุด ร้อยละ 99.99 ตอบว่าอะไรคะ ปัจจุบันนะคะ พอตอบปัจจุบันเสร็จ แล้วก็คุยกันต่ออีกว่า โอเค ปัจจุบันสำคัญที่สุด แต่ส่วนใหญ่แล้วเราโฟกัสอยู่กับอะไรคะ หลายคนก็จะโอดโอยอยู่กับอดีต และอีกหลายคนก็กังวลอยู่กับอนาคต ถ้าเราโฟกัสที่ปัจจุบันจริงๆนะคะ เราจะทราบว่า วันนี้เราควรต้องปรับอะไร นะคะ เพื่อให้พรุ่งนี้ดีขึ้น เพียงง่ายๆ ถ้าเราเพียงแค่บอกตัวเองว่าทำอะไรที่แตกต่างจากเดิมวันละหนึ่งอย่าง เชื่อไหมคะ พรุ่งนี้ของทุกคนก็จะดีขึ้น พอพรุ่งนี้ดีขึ้น อดีตของทุกคนก็จะประสบความสำเร็จ จะมีความภาคภูมิใจทุกวันนะคะ เมื่อพูดถึงอดีตนะ ดังนั้นถ้าใครยังไม่มีนะคะ ลองเข้าไปที่ www.entraining.net นะคะ จะ DOWNLOAD นะคะ หรือจะส่งรายชื่อเพื่อให้น้องๆทีมงานส่งไปรษณีย์ให้ถึงที่นะคะ ก็สำหรับเล่ม 4 นะคะ เนื้อหาประมาณนี้ขอบคุณค่ะ